โอ้นี่นี่เริ่มเริ่มทำใช่ไหมยาย
จ้า
โอ้
ดอกลำดวนจ้า คนงามไม่รู้จักดอกลำดวนเหรอคะคนงามอืม
ก็จะขึ้นได้นะครับขึ้นได้ยาวประมาณเท่าไหร่ยาย ได้แล้วแต่วะ
จ้ะ
อ๋อ
งานเทศกาลใส่รู้จัก
แจกันอันนี้เท่าไหร่ครับ พวงเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
สามสิบเหมือนกันค่ะ
สามสิบตัวนี้สามสิบ เป็น พวงมาลัยก็นี่ สามสิบเหมือนกันครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
พวงมาลัยไหว้พระใส่หน้ารถก็ได้ ดอกไม้จะหอมตอนเย็นๆค่ะ
ตอนเย็นๆถึงจะหอมใช่ไหม
กลิ่นหอม บ่ายสาม
อืม
ก็เริ่มมีกลิ่นโชยออก
ใกล้จะเสร็จแล้วครับดู อ่า น่าจะเสร็จแล้ว ดูการจบ อ่า ก็นับแล้วโดยประมาณก็จะประมาณสามสิบดอกขึ้นไป
ลำดวนค่ะ
นี่ดอกใหญ่น่าจะประมาณสามสิบห้า
สิบบาทค่ะสามสิบบาทค่ะ
โอ้วิธีการทำ สุดยอดครับ
ตอนเย็นๆ
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ามัดเลยครับ อืม
อ่อนๆเหมือนน้ำเอาไปสกัดทำธูปทำน้ำหอม
สองรอบใช่ไหม สองรอบ สามรอบ สี่รอบ เสร็จนะครับก็ตัดแต่ง เสร็จเรียบร้อยครับ
ถามเองยายไม่รู้
โอ้ก็ทำเป็นช่อดอกไม้ได้หลายแบบเนาะแบบนี้ก็ได้
จ้ะ
แบบนั้นก็ไปใส่
อืม ตัวนี้ทำอะไรครับใส่อะไรครับ
ก็เป็นแบบไม้ๆเอาไปใส่แจกันก็ได้
บูชาเนาะ อ๋อไว้ใส่แจกันทำขายนะครับก็ประมาณเส้นละสามสิบ สามสิบบาทเนาะยายเนาะ
จ้า
เส้นเล็กก็สิบบาทต่อยาย
จ้า
เนาะ
เป็นดอกไม้ผู้สูงอายุดอกลำดวน
อืมเป็นดอกไม้ประจำ จังหวัดศรีสะเกษด้วย
ประจำจังหวัดแล้วก็เป็นดอกไม้ผู้สูงอายุ
เป็นดอกไม้ผู้สูงอายุด้วย
อ่า
จ้า
อืม
ต้องไปดูในนี่จะบอก
สุดยอดเลยยาย อ๋อเพิ่งเห็นวิธีการทำ
จะบานช่วงเดือนมีนากุมภา
ดอกลำดวนนะครับก็จะบานช่วงเดือนนี้แหละครับ
กุมภามีนาเนี่ย
กุมภามีนานะครับสองเดือนนี้แหละนะครับ
ไม่ไม่ชอบอากาศเย็นอากาศเย็นก็จะไม่บาน
ออกช่วงหน้าร้อนเนาะ
ค่ะก็จะออกช่วงหน้าร้อน
แล้วก็ ผลมันก็กินได้ใช่ไหมยาย
สุกก็จะเป็นสีม่วง
จ้า
อืมผลก็กินได้
สีม่วงเหมือนองุ่นอ่ะ
เหมือนองุ่นนะครับสีม่วง
รสชาติก็จะเหมือนลูกหว้าเรา
อืมรสชาติก็อร่อยเหมือนกันครับ ไม่เคยได้กินนานแล้ว <laughs> เอ นี่แหละครับ ป่าดงลำดวนนะครับ นี่ที่สวนสมเด็จศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ไม่ใช่อากาศนะ
อ๋อคุณยายมาจากบ้านอะไรครับนี่ครับ
วัดป่าศรีสำราญ
วัดป่าศรีสำราญ
แถวหน้าเทคนิคเลยครับ
อ๋อ
หน้าเทคนิคอ่ะ
ครับ ครับครับ
อ๋อ อยู่ทางนู้นบอก
นี่นี่
โค้งครับทางโค้ง
อ๋อ
หน้าเทคนิค
หน้าเทคนิคบอก
ค่ะ ศรีสำราญซอยสองวัดป่าศรีสำราญซอยสอง
วัดป่าศรีสำราญ
วัดป่าซอยสอง
อ๋อมันมีเยอะใช่ไหมครับ
สุดซอย
มันมีซอยหนึ่งซอยสอง
อ๋อซอยหนึ่งซอยสองก็นี่
ถ้าเข้าทางถนนหลักถนนใหม่ก็ติดกระทรวงพลังงานตอนนี้
อ๋อเส้นนั้น
เส้นประปาใหม่เส้นถนนใหม่อ่ะมันมีเข้าได้หลายทางตอนนี้
อ๋อครับ เข้าได้หลายทางครับ
เส้นถนนหลักถนนใหม่
โอ้นะเสร็จแล้วแป๊บเดียว อันนี้ดอกใหญ่ ทำเสร็จแล้วก็จะแช่น้ำไว้ก่อนใช่ไหมยาย
แช่น้ำให้มันสดชื่น
อ๋อให้มันสดชื่น
มันจะได้กลีบมันจะได้แข็ง
เออแล้วก็มานี่ครับมีเส้นยาวเส้นสั้นก็แล้วแต่นะครับ
สามสิบอีกเหรอ
มาดูวิธีว่าไม่เคยเห็น โอ้ ได้ก็จะเป็นประมาณนั้นครับได้
ยายฝีมือมากเลยนะเนี่ย
เนาะทนทานเนาะ มาดูการขึ้นนะครับ
เด็ดเหนียวเลย
อ่าเริ่มต้นครับเริ่มต้นคุณยายครับ
ยายแข็งแรงมากเลยนะ <laughs>
อ่าผูกเป็นปมไว้ก่อนใช่ไหมยาย
ยายเนี่ย ยายเนี่ยเห็นหงว่าธรรมดาเด้
อ่าอ่าเริ่มนะครับเริ่มถักเลยนะครับ
งดปีนปีที่แล้วยังปีนได้ปีนี้งดปีนเลย ปีที่แล้วยังปีนกันได้ได้
จ้า
ปีที่แล้วมันยังปีนต้นลำดวนอยู่ได้ปีนี้ไป
เอาไปบูชาพระเอามาผูกแขนค่ะหอมๆค่ะหลวงพ่อ
เอาไอ้ลีปีที่แล้วมันยังตำหมาก
อืมเริ่มแรกครับปึ๊บ
ใส่ในรถเราก็ได้
ใส่รถหอมๆก็ได้ค่ะ
อ๋อมันก็จะรัดไปเรื่อยใช่ไหมยาย อ๋อไม่ต้องใช้เข็ม
งานดอกลำดวนบานดอกลำดวนเยอะเลยเจ้าค่ะ จ้าต้นลำดวน
นี่ก็ใช่ครับนี่
ต้นลำดวนมีทุกจุดเลย
อ๋ออย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมยาย
ดอกลำดวนบาน
ประมาณกี่ดอกอะยาย
หอมมากเลยตอนกลางคืนยิ่ง
ไม่ได้รับ
ไม่ได้นับบ่
กะเอา
เส้นหนึ่งก็ประมาณ
จ้า
เกือบเกือบสามสิบตัว
นี่แหละค่ะอยู่ที่สมิธ
อ๋ออ่ะลองนับไปเลยเนาะยายเนาะ
ดูก็ได้
แล้วแต่พันดอกไม้ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่ดอกใหญ่สามสิบตัว
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
วันนี้
ก็กะขนาดเอา
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
ครับ
หกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่สิบห้า
ต้นที่
ประมาณสี่สิบห้าดอกดอกเล็ก
หืม
ก็ถักไปเรื่อยครับ ก็วิธีการคุณยายก็ไปเก็บมา มันได้นานใช่ไหมยายเนี่ย มันบานได้นานไหมกี่วัน
สองสามวันเหมือนดอกมะลิ
อ๋อเหมือนดอกมาดิสองสามวันนะครับเนี่ยก็มาตัด
อ่า
ตัดอะไรมัน
อ๋อ
ถามยายยายมาจากบ้าน
จะมีสาม
เออ
ไหน
กีบแต่เอากีบออกหนึ่งกีบมาแต่ง
อ๋อมาแต่งกลีบก่อนใช่ไหมครับ
เอากีบออกหนึ่งกีบแล้วก็เอาก้านออก
อ๋อ
ก็แต่งกลีบให้มันเหลือสองกลีบแล้วพ่วงเข้าไป
อ๋อนี่นี่
อืมสาม
อ๋อ
ปกติดอกลำดวน
กีบ
สามกลีบ
จะสามกีบ
อันนี้สามกีบ
อ๋อนี่ดอกสดๆเอามาแล้วยังไม่แต่งใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้า
แล้วก็จะเอา
ต้องแต่งก่อน
ออก
เราก็มาแต่ง
ออกกลีบหนึ่งก่อนใช่ไหมครับออกแล้วก็ตัดก้านมันออก
จ้า จ้า
โอ้อย่างนี้โอ้คุณยาย สุดยอดมากครับอ๋ออันนี้คือ
ไอ้นี้ตอนนี้ผูกแขนค่ะ ตอนนี้ผูกแขน
ผูก ข้อมือตัวนี้คล้องคอก็ได้สวยงามครับ
คอคล้องคอไหม
อืม